สวัสดีค่ะ มาเบิ่งว่ามื้อเช้านี่เก็บเห็ดมาจักดอก เห็ดถั่ว คือที่คนไทยเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดโคนน้อยว่าซั่นค่ะ ภาษาฝรั่งก็ shaggy mane ยังบ่เคยเก็บเห็ดดอกที่ขาน้อยๆดอกยาวๆจั่งซี้นี่เป็นเทื่อแรกที่เก็บเพราะว่าเพิ่นเกิดถี่กันโพดเนี่ยค่ะ อุ้มนี่เก็บมาหลายดอก ถาดนี่สิพอบ่บุ บ่บ่แม่นร้อยดอกพู้นบ่เที่ยวนี้ค่ะ พอซ้ำบ่บุนี่ เอาวาง เอาวางพิงหั้นบ่ได้ซ้ำ เบิ่งดู เบิ่งค่ะเป็นตาเป็นตาเสียดายหลาย ติดกันมาจั่งซี้ เอาวางเทินจั่งซี้บ่ได้เดี๋ยวหัก จักดอกล่ะบุ พู้นน่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดอกงามงาม แต่เฒ่าแล้วเดะค่ะคันบ่เก็บมื้อนี้ ยามกลางวันมาเพิ่นสิบานออก ลืมซ้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถ้าเบิ่งเด้อสิพอร้อยบ่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอย่าสิว่าเด้อค่ะนับเลขให้ฟัง สิบเก้า ดอกใหญ่ ยี่สิบ โอ้ดอกนี้มาบังหมู่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บ่คือเห็ดเนาะค่ะคือดอกไม้นี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ดอกนี้แห้งคักนี่ นี่ ได้เห็นว่าค่ะหม้องนี้เริ่มเริ่มสีดำ ยี่สิบสอง ย้ายซุมนี่มานี่ ยี่สิบสอง เอาเพิ่นไว้นี่ อุ้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อุ้ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทั้งเบิดห้าสิบเจ็ดดอกค่ะ <laughs> บ่พอร้อยซ้ำเฮ้ย ดอกดอกงามเด้ค่ะน่ะพุ่นน่ะ ห้าสิบเจ็ดดอก โอ้ยเดี๋ยวพันสิลืมซ้ำดอกบาดนี้บาดนี้ก็สิขูดขาเด้ค่ะ สิขูดขาเห็ดกับที่ทำความสะอาดเห็ด ขูดไปได้ เกือบเกือบเกินครึ่งแล้วค่ะทั้งหมดห้าสิบเจ็ดดอกอะน่ะ ขูดพร้อมเว้าพร้อม เฮ้ยเสียดายหลายดอกน้อยๆเบิ่งดูค่ะบ่ทิ่มเด้นี่เอาเพิ่นนำเบิ่ง เกิดทีกัน เนี่ยเหลือเท่านี้ค่ะ คือเห็ดปวกอีหลีงามนำ ขาน้อยๆดอกขาวๆ พุ่นน่ะ หน่อไม้ก็บ่มีแล้วล่ะบาดนี้ค่ะอากาศร้อนหน่อไม้ก็สิลวกเบิดแล้ว ปีหน้าพู้นแหล้วจั่งสิได้เบิ่งคลิปหักหน่อไม้นอกจากสิไปลองสิไป เล็มสิไปเล็มเบิ่งมื้อก่อนนี่มื้อวานไปส่องเบิ่งเห็นอยู่ บ่หลายค่ะยังเป็นหน่อ เกือบคืบ กับปีหน้าพู้นแหล้วบาดนี้ ปีหน้าคันอันที่ระบาดนี้ หายไปก็สิได้ไปหักหน่อไม้ให้เบิ่งอยู่ค่ะ พู้นน่ะเบิ่งดูขาวๆติด อันแผงขนอยู่นำนำดอกเพิ่นค่ะมันมันหลุดเพราะเป็นเห็ดที่ ค่อนข้างเฒ่าแล้ว คันบ่เก็บมามื้อนี้เพิ่นก็บาน บักโมสิเป็นจั่งใดน้อซื้อมาหกมื้อแล้วค่ะยังบ่ทันได้ผ่าอยู่ หม้องที่เห็ดอันนี้เคยเกิดนี่ ไปเบิ่งอยู่อีกหม้องหนึ่ง รับรองเห็ดบ่เกิดแน่นอนเพราะว่าใบไม้ไปไปปก บังแสงแดดค่ะ คือสิพู้นล่ะ ปีหน้าคือเก่าอะ คือก็ให้ดอกไม้ให้ใบไม้ขูก่อน แสงแดดก็มีผลต่อเห็ดเดะค่ะ จ้าหลายเห็ดก็บ่เกิด ต้องต้องแสงแดดค้ำพอดี หม้องที่แดดส่องถึงเบิดมื้อเบิดวันหม้องจั่งซั้นก็ส่วนมากสิบ่เห็นเห็ดเดะล่ะค่ะ โอ้ย งามหลายเบิ่งดอกเนี่ย <laughs> มีแต่ขายาวๆ <laughs> ห้าสิบเจ็ดดอก ต้องท่องไว้เด้ย้านลืมค่ะ พู้นน่ะ อยู่หม้องเดียวกันนั่นล่ะกับดอกที่ไปเก็บมายาวเท่อบักแตงล้านน่ะ บักแตงล้านบ้านเราที่หน่วยเท่อแขนนั่นน่ะค่ะ งามหลาย อันนี้เพิ่นบ่ใหญ่ปานนั้นแล้วเพิ่นเกิดถี่กัน เหลืออยู่บ่แม่นเท่อกันนี่บ่น้อค่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะสิไปเบิ่ง คือสิสูงอยู่มื้อ เพราะว่ามื้อนี้อากาศแปดสิบเดะ อากาศร้อนกว่ามื้อวาน พู้นน่ะค่ะเบิ่งดู ดอกน้อยติดมา เสียดายหลาย อืม ขูออกเบิดเลย <laughs> ผมเพิ่น พู้นน่ะค่ะ มันคือเห็ดอิหยังอยู่บ้านเราน้อ เห็ดไตเบื่อน่ะ มันบ่แม่นอันเดียวกันบ่น้อค่ะ เพราะบานออกคือคันห่มเนี่ย อยากเห็นเด้ มันคือกันอีหลีเดะค่ะนี่ เห็ดเลือดบ่น้อบ้านเราเอิ้นน่ะ พอเพิ่นบานออกดอกบักใหญ่แล้ว ยามเพิ่นตุ่มๆอยู่เป็นจั่งซี้ล่ะ เกิดอยู่นำหัวเรือน ห่าลางดอกดอกใหญ่ใหญ่ แล้วอีหลีบัดนี้ แล้วอีหลี <laughs> ผมหลุด เสียงเปิดประตูดังดัง ห้องข้างๆทางพู้นค่ะ บ่เข้าใจเดะเอิ้นอพาร์ตเมนต์ เอิ้นอพาร์ตเมนต์แต่พัน พัน บ่ค่อยเข้าใจค่ะ อพาร์ตเมนต์แต่ว่า อันหนึ่งพันสามห้องนอน อันหนึ่งสองห้องนอนจั่งซี้ ฮึ แนวดีเดะนี่ค่ะ บัดนี้ก็สิล้างน้ำเด้ค่ะบาดเนี่ย ขูดขาแล้วบัดนี้สิล้างน้ำแรกเอาไปหดกระถางผักค่ะ ห้าสิบเจ็ดดอก นี่ เปิดน้ำล่ะ น้ำนี่น้ำสำคัญเด้ค่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ขา เห็ดมื้อนี้เบิ่งไปเบิ่งมาขาเห็ดคือจั่งขาไก่เนาะค่ะ เป็น เป็นขาขาวขาวน้อยน้อย <laughs> คือจั่งขาไก่นี่ น้ำนี่ล้างแล้วนี่ เอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยแบบดีแบบเลิศเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเอาไปใส่หลายบ่ได้ ใส่ทุกมื้อทุกมื้อน้ำมันล้นกระถาง มันหยดลงพื้นค่ะ เสียดายคือกัน ม่วนเดะ ดอกงามอีหลีเบิ่งไปเบิ่งมาคือจั่งดอกไม้นี่ เบิ่งดูค่ะ ขาน้อยน้อยคือจั่งก้านดอกปีบเนี่ย คือจั่งก้านดอกกันของบ้านเรานี่ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แสดงว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งนี่ต้องรักกันอีหลีเด้อค่ะ ขนาดแค่ขูดขาเห็ด ทำความสะอาดเห็ด ผ่าเห็ด ก็ยังเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ ไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีค่ะ